อ่ะโอเคโอเคโอเคยิงยิงต่อยิงต่อ
โอเคโอเค โอ้
ตอนนี้สองศูนย์กลับมาที่ทีมพี่นิกกี้มา
ครับ
คนที่สามครับ
น้อง
ทีมบูบี้นะครับ
ไม่น้องไม่โกนหนวดแล้ว
ที่เหลือ
เออ
เขาโดนเสากันไปหมด
แล้วคนให้กำลังใจก็คือนี่จีนวยกับชาชมพู่แกทำได้เว้ยแกทำได้เว้ย แกทำได้เว้ย มึงยังทำไม่ได้เลยอะ
แกทำได้แต่กูทำไม่ได้นะครับอ่ะ พร้อมเชิญครับ
เอาให้ได้ลูกเอาให้เข้าลูก
ถ้าได้ เอาไง ทีมเนี้ยนะถ้าคุณนะเตะโดนเสาได้อีกลูกผมให้คุณชนะเลย
แฮตทริกเลยอ่ะ
ถ้าเอาเงี้ยกติกาพิเศษถ้าคุณสามารถโดนเสาได้ลูกเนี้ยคุณชนะ เพราะว่าเขาทำได้ผมให้คุณชนะ ผมให้โดนเสาเนี่ยผมให้เลย
แล้วแล้วถ้าเขาเผอิญเตะไปโดนอาทิตย์อ่ะอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเอ้ยใครวะ
ใครอะไอ้
ใครอะ เจแปน
ใจเย็นเดี๋ยวจบงานเดี๋ยวตามไอจีให้
ใครวะ
โอเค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 
เฮียใจเย็นใครอะ
เออ
โอเคอ่ะป้า
เฮ้ย
โอ้ยไม่โอ้ยนิดเดียววิด
เอ้ย
นิดเดียว
มากนะครับอ่ะโอเคสองหนึ่ง มาครับคนที่สามอ่ะ คนที่สามน้องพลอยครับ
น้องพลอยน้องพลอย
น้องพลอย
โอ้น่ารักมากน้องพลอย
พลอยสู้สู้พลอยสู้สู้
โอ้อาชอบเหรออาชอบเหรอ
พลอยสู้สู้
อาชอบเหรอ
พลอยสู้
นี่โอ้มีแรงด้วยมีแรงด้วยอ่ามา
ผม
โอ้ย
ผมอยากรู้ว่าน้องพลอยเนี่ยโกนหนวดเหมือนน้องจีนไหม
พลอยสู้สู้พลอยพลอยมีแฟนยังคะ
โสดค่ะโสดค่ะแล้ว
โสดด้วย
เออ
พลอยชอบผู้ชายแบบไหนคะลูก
ชอบแบบอ้วน
อุ้ย
โอ้ยโห
ๆที่มือมีแก้วอยู่
แม่
เฮ้ย
โอ้โห
มีแก้วอยู่
นี่
เฮ้ยอาร์ตให้มึงปะวะ
อยากนั่งเปิดประทุนไหมลูก
พี่อาร์ตแล้วเราพี่อาร์ตขับรถอะไรเราขับรถอะไร
เรากูขายไปแล้วลูก ขายแดกไปแล้วลูก
หนู
โอเคไป
เออเตรียมเตะเลย มา
ยิงเพื่อนนางโอ้ถอดรองเท้าเลย
อุ้ยรองเท้าถอดเลยอ่ะ
หนูถอดโอ้โห
เอาละเอาละโอ้
แล้วทำไมไม่ไม่ถอดสองฝั่งอะ ไปถอดฝั่งเดียวนักนักเตะที่ไหนเนี่ยถอดรองเท้าฝั่งเดียว
สุดยอดเลยอ่ะไม่เข้านะครับยังสองหนึ่งอยู่แต่ว่าทีมนิกกี้ยังมีโอกาสนะครับ คนบ้าอะไรถอดรองเท้าข้างเดียวแล้วใส่ส้นสูงด้วย
เออ
ท่ามันก็แปลกๆอะนะอ่ะมา โกรันโกรัน
โกรันโกรันเฮ้ยคนนี้ป่ะโกรันคนนี้ป่ะที่มีข่าวกับคุณอ่ะ
ดู
อุ้ย
ใช่ป่ะ
โอ้โหไอเนี่ยมีข่าวไม่ซ้ำวัน
อุ้ยตัวนี้ร้าย
จริง
ตัวนี้ร้าย
โอ้ ไอพวกเฮียนี่เล่าอะไรไม่ได้
โอเคไป
โกรัน
หนูระวังลูกเออเอ้ย
โอ้โห
เอ้ยโอ้โหโกรันมันเก่งว่ะ
เรียบร้อยครับโกรันเข้าครับ
มันเก่งว่ะ มันเก่งว่ะโกรันว่ะ
ไม่ธรรมดา
สองสอง
เออเอาแล้วเว้ย
คนต่อไปทีมนู้นเดี๋ยวอาร์มจะเป็นคนเชิญเอง
เฮ้ย
อาร์ม
อาร์ม
อาร์มอยู่ไหน
ไออาร์ม
มันจะออกนอกงานอยู่แล้วจะเดินจะเดินออกนอกงานอยู่แล้ว
ไอ้อาร์ม ไอ้อาร์มคาร่ามาแล้วไอ้อาร์ม
แม่ง
คาร่ามาแล้วคาร่ามาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องข้ามน้องไปคนหนึ่งข้ามน้องไปคน
อาร์มมึงเดินยังไงเหมือนแม่ง
เอาเลยภาพวาดไอ้อาร์มมารอก่อน
เออ
standby ก่อนเดี๋ยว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 คาร่ามาคุยมา standby ก่อน standby ตอนนี้ ติวหน่อยติวก่อนติวก่อนมาภาพวาดมาภาพวาดอ่าภาพวาดมา
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ไงเดินเหมือนทีมงานเลยมึงอะ
ตอนนี้สองสองนะครับ ฮะอะไรนะอ๋อเตะเลยครับไม่เตะบอลดีกว่าอย่าเตะเลยถ้าเตะเลยไม่โดนบอล
นี่เป็น
นี
แน่
ไงล่ะโอ้โห
่
อ่ะไปโทษโทษโทษไป
เลโอ เฮ้ยชิป
เฮ้ย
โอ้ย
ด้วยอ่ะโอ้
เรียบร้อย
ย สวยเก่ง
สาม
จากภาพ
ว่ะ
สองอะสิ
วาด
เดี๋ยวให้รางวัล
ทีมพี่เบียร์นำ
เออ มาหอมแก้มพี่ที
แม่งต้องแต่น้องต้องโกนหนวดจริงๆนะ
น้องไว้หนวดจีนไว้หนวดเลย
โอเคมาทีมนิกกี้
เออ น่ารักนะจีนเจแปนจีนเจแปน
อันนี้เพื่อนเสมอละ ถูกป่ะตอนนี้สามสอง
จีน Japan Japan จีน
ดูบอล
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เยี่ยม
สามเท่า
เอาแล้วเว้ยลูกนี้สำคัญเว้ยไอ้อาม
ถ้าไม่เข้านะอาร์ม
ทีมนู้นเหรอนี่คนสุดท้ายแล้วป่ะ คนอ่ะยิงเข้าแล้วกลับมาอันนี้คุณ
อุ้ยเช็ดบอลเหรอเช็ดบอลเลยเหรอ
โอ้เช็ดบอลเลยเช็ดบอลดูแลอย่างดี
ถ้ายิงเข้ากลับมาฝั่งนี้อีกคนหนึ่งจะได้หกคนเท่ากัน
เช็ดบอลเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ดิใครเริ่มก่อนตะกี้
เอาเลยเว้ยโอ้ยอามจริงจังว่ะ
ไม่ถ้าถ้าเขายิงเข้าชนะเลยป่ะหรือมี ชนะเลยยิงเข้าชนะเลย
เอาเลยเอา
ลูกนี้อามยังไงอ่ะติวหน่อย
จริงๆน้องไม่ต้องมีรักยิ้มนะแต่น้องยิ้มพี่ก็รักแล้วอ่ะ
โอ้ยถามถามน้องหน่อยมีแฟนยังน้องมีแฟนยัง
มันจะใช่ใช่ไอ้พี่ขับรถอ่ะพี่ไม่ต้องเปิดแมปเลยนะเพราะว่าพี่ไม่ได้หลงทางพี่หลงเธอกัน
เอ
พี่อาจจะดูเหมือนทรงโจรนะพี่เอ่อรักทรัพย์พี่รักทองแต่ตอนนี้พี่รักเธอได้ไหม
เอ เอาอีกเอาอีก
เฮ้ยทำไมไม่เอาเวลาคิดมุกแม่ง เดินไปเอาของออกในห้องน้ำซะหน่อยวะ
ไอ้ตะกี้บอกว่าพี่ตาบอดสีแล้วผมมองเขาเป็นสีชมพูกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไอ้
กูไม่
ไม่ต้อง
เหี้ยเฉลยด้วย
ค่อยเอา
พูด
เฉลยด้วยเหรอ เฉลยว่าของไม่ดีเหรอ
อาคาร่า
คาร่ามีแฟนยังคะ
ลูกนี้เพื่อชนะจบเกมทันทีนะครับ
คาร่า
ทีมเบียร์ใบหยกชนะเลย มันต้องไกลขนาดนี้เลยเหรอ
คาร่า
อ๋อเหรออ่ะ และ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยชนะเลยเหรอ
ก่อนหน่อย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 ดีใจดีใจดีใจก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อน
ไอ้อาร์มยาไอ้อาร์มยา
อาม
หน่อย
ไอ้อาร์มยาไอ้อาร์มไม่ได้
อาม อาม
ไม่ได้ดีแล้วอาร์ม save ไว้มึงดีดีแล้วอาร์ม
โอเคได้ผู้ชนะเรียบร้อยนะครับและผู้ชนะสำหรับวันนี้ทีมเบียร์ใบหย
เย้
ก แน่นอนนะครับผู้ชนะของเรานะครับพลังชีวิตทั้งหมดนะครับพี่เบียร์มาเรียนเชิญหน่อยพี่เบียร์มา
เจอพี่เบียร์
พี่เบียร์มาทีมเบียร์ใบหยกทั้งหมด
พี่เบียร์
มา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 
เลย
โห
ทีมเบียร์ใบหยกครับมาเลย
จริงเหรอเนี่ยคือเขาได้หมดเลยเหรอ
ได้พลังชีวิตทั้งหมดในวันนี้เพราะหลังจากจบงานเดี๋ยวเรามี
โอ้โห
after party กันพวกคุณอยู่ในมุมหนึ่งทีมพี่เบียร์อยู่มุมหนึ่งและน้องๆจะอยู่ฝั่งพี่เบียร์ทั้งหมดฮะ
พี่เบียร์ พี่เบียร์เต็มที่เลยเดี๋ยวค่อยเคลียร์กับเมียทีหลัง เออทีเดียวพี่
เฮ้ยมีอะไร
ยังรู้สึกยังไงบ้างครับพี่เบียร์ที่ทีมเราชนะมาได้น้องๆ
โอ้ย น้องเก่งแบบ
อ่ะน้องๆเดินขึ้นมาหน่อยครับเออฝั่งฝั่งทีมพี่เบียร์ เป็นไงกูมี stage
เฮ้ยวันนี้ภูมิใจมากน้องๆทีมนี้นะครับเรียกไม่
ครับ
อ่า
เลือกไม่ผิดนะ
เออสมาชิกถือว่าดีนะ
เก่งเก่ง
เออเดี๋ยว
มีลังกาด้วยเฮ้ยผิดฝั่ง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 ผิด
นะครับ
ผิดฝั่งทีมนู้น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 
ทีมโน้นทีมโน้น
ผิดฝั่งผิดฝั่ง
โอ้ยพี่บอกอะไรอะไรพ่อพ่อทำอะไร
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นห่วงเขาเป็นห่วงเขา
ไม่เอาเวลานี้ไปห่วงเมียที่บ้านวะ
เฮ้ยนิกกี้ เมียกูไลน์มาถามว่าเป็นยังไงบ้างเสร็จกี่โมง ให้กูตอบว่าไม่สนุกเลยไหม
แม่แยมเอง
ให้กูตอบว่าไม่สนุกเลยอยากกลับบ้านละ
เออ อยากกลับตั้งนานแล้วงานไม่เสร็จทันทีอะไร
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้รับสายไม่ได้วิดีโอ
พ่อเมียโทรตามมาทุกคนแล้วอะ
คนเลย
เมียโทรตามทุกคนเลย
โอ้โห
ก็ดูไลฟ์อยู่มั้ง ไอ้ชา
ไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูมือถือนะครับอ่ะโอเคอย่างที่บอกนะฮะทีมนะฮะพี่เบียร์ชนะไปนะครับเชิญนะฮะ ฝั่งน้องๆนะครับที่อยู่ฝั่งนิกกี้นะอ่ะไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ไปฮะแยกกันแยกกัน
พี่นิกกี้ วันนี้สงสัยต้องเสียเงินเหมือนเดิม
ครับเนี่ยนะคะตัวเนี้ยลงหมด
ครับอ่ะคุณนิกกี้เป็นไงวันนี้กิจกรรมของเรานะ eSport เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นะครับ
ก็จริงๆต้องขอขอบคุณมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกผมเนี่ยไปงานของ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ บ่อยทั้ง เอฟ ซี ยี่สิบสี่ แล้วก็ เอฟ ซี Mobile ที่ไปบ่อยๆเนี่ยก็มีผมกับ คิว ที เนี่ยไปตลอดแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้เพิ่งออกแล้วก็เราเนี่ยชอบเล่นอยู่แล้วก็เลยขอพี่เบียร์ว่าถ้าเกิดเล่นแบบใหญ่ๆเนี่ยก็ขอสถานที่ก็เลยใช้ตึกใบหยกสองในการเล่นนะไออาร์มึงไม่ต้องทำภาษาใบ้มึงไม่ต้อง แล้วก็ไม่ใช่แล้วก็จริงๆก็ขอบคุณเพราะว่าเขาก็ให้สิทธิ์เราว่าเราแบบอยากชวนใครมามั่งก็ชวนเฉพาะคนที่รักมา
ถูกต้องนะครับเอาวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับมันมากๆเลยพ่อเป็นไงบ้าง
ในวันนี้
อยากแลกเสื้อเพราะว่าบอลเวลาจบเนี่ยมันจะมีการแลกเสื้อกันระหว่างทั้งสองทีมพอจะเป็นไปได้ไหมแลก
แลกอยากแลกเสื้อกับใคร
มีใครอยากได้ไหมครับมีใครอยากได้ไหม
แลกกับใครก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรแปน
ไอโอบอก แลกกับใครก็ได้
เออแลกกับใคร
เพราะว่าบอลมันต้องมีแลกเสื้อไปแปน
ครับ
แลกกับใคร
ใครอ่ะหมายถึงใครต้องแลกใคร
เราแลกเราอยากแลก
อยากแลกเสื้อไหมหรืออยากแลกอะไร
ไม่ ถามเขาหน่อยว่าเขาอยากแลกกับเราหรือเปล่า สภาพเราละ <laughs> เขาอยากแลกกับเราหรือเปล่าเออแลกไม่คุ้มเสียเลย
นะอ่ะตะกี้นะฮะทางลูกค้าบอกนะครับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับคอมเมนต์กดแชร์นะครับผมก็มีสิทธิ์ที่จะได้ของรางวัลสามอย่างด้วยกันนะครับผมเออสามรางวัลสามรางวัลนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเดี๋ยวทีมงานได้ติดต่อกลับไปนะสำหรับคนที่ได้ของรางวัลนะพี่เจแปนนะ
รางวัลด้วยกัน ครับผม ครับ
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆอะไร
เอ้ยแป๊บแป๊บหนึ่งได้ไหม เอ่อขอขอนิดเดียว
ยังไง
อยากรู้ว่าน้องๆทุกคนมีแฟนยังมีแฟนหรือยังครับมีแฟนใครมีแฟนแล้วยกมือหน่อยมีแฟนแล้วยกมือหน่อยกูบอกให้มึงยกมือไงกูบอก
วายวายไม่มีใครเล่นด้วยเลยวาย
มึงมึงรู้เปล่าว่า
วายอายจังเลย
วันนี้เขาไลฟ์สดอ่ะ
โธ่
แล้วตอนที่มึงนัดเขาเขาก็เห็นหมดอ่ะ
โอ้ยตลกตัดต่อนี่ว่า
ไอ้ยิบหาย ไม่
ตลกตัดต่อ
แล้วเราตัดต่อ
ไม่ใช่ เมียเมียกูดูอยู่
ไม่
เมียกูดูอยู่
ไม่ ตอนนัดอะเขาเห็นหมดแล้วมันไลฟ์สด
วายโปะหมดเลย
ในนี้มีใครมีแฟนยังคะถ้ามีแฟนเรายกมือหน่อยยกมือหน่อย
เอ อ ไม่มีใครยกหรอก
ชิบหาย
โสดหมด
คือผู้หญิงอ่ะเขาก็โสดเขาก็นี่คือเรื่องบ้างเออพี่จะไปให้เขาบอกว่ามีแฟนได้ไงเขาเขาไม่ได้รักพี่ขนาดนั้น
ใช่ สนุกสนานกันไป
เออ
เออ
ไม่
เมาไม่หยุดแล้วบอกว่านอนไม่หลับ
นี่
นี่
โอเคโอเคโอเค
เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง
ไอเราไม่น่าโทษน้องหรอกน่าจะโทษตัวเราว่าเรามาทำไม
นะอ่ะ
ไปหรอ
เดี๋ยว ขอบคุณละ
เอาอาร์ตน้องพลอยมึงล่ะ
พลอยอ่ะ
กูมีเมียแล้ว
เออเออ
จริงๆเราตั้งใจกันไลฟ์แค่หนึ่งชั่วโมงเผลอๆที่ไลฟ์กันสองชั่วโมงแล้วนะอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นะขอบคุณน้องๆทุกคนนะขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ับ
นะครับขอบคุณ
ับ
ขอบคุณนะแขกรับเชิญพี่เบียร์นิกกี้นะครับ
นะครับ
ผิดพลาดประการใดตั้งใจล้วนๆ
เฮ้ย
ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
อ่า
โอเคนะครับอ่ะหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวไป after party กันต่อนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ